นำข้อมูลลงเข้าไปใน LtaxOnline นะครับ เราก็มาเตรียมข้อมูลจาก Excel นะครับ อันนี้ผมเตรียมข้อมูลมาจากมาตรา 10 นะครับ มาตรา 10 ของ Excel นะครับ มาทำเป็นลงมาใน Excel นะครับ มาตรา 10 แล้วก็แยกมานะครับ อันนี้มันเป็นเกี่ยวกับเรื่องการเกษตรทั้งหมดนะครับ ใส่มาทีละชุดละชุดนะครับ ตอนนี้เตรียมExcel ไว้แล้วนะครับ ครับต่อไปก็จะมาเข้าโปรแกรมนะฮะโปรแกรมหุ่นยนต์ robot RPA นะครับ ผมเก็บไว้อยู่ใน ID นะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างแรกที่ทำเอาไว้นะครับ นี่นะครับเนี่ยนำเข้ามาตรา 10นี่ฮะ โครงสร้างของโปรแกรมจะเป็นแบบนี้นะครับมีแค่นี้นะครับ ตัวนี้ Excel นี้จะต้องอยู่ในโฟลเดอร์นี้นะครับ Excel ที่เราทำไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับ ผมทำไว้ อยู่ที่ 340 รายนะครับ ที่จะนำเข้าไปนะครับ อันนี้เรา เรียบร้อยแล้วนะครับ หมายถึงว่าเราเช็คเรียบร้อยแล้วนะฮะเหลือแต่จะนำเข้า LtaxOnline แค่นั้นเองนะครับ ปิดไปนะครับ มาดูตัว main มันนะครับ ตัว main มันนะฮะเนี่ย มีแค่นี้ฮะเอามาใส่ Excel เอามาไว้ในโฟลเดอร์นี้ มาดูตัว main มันนะครับ ตัว main ที่ทำเอาไว้คือการจับคู่นะครับ เมื่อกี้ผมแก้ไขเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยนะฮะเดี๋ยวผมจะเข้ามาแก้ นะครับ เกี่ยวกับเอกสารสิทธิ์นะครับ เดี๋ยวเข้ามาแก้ในระบบแป๊บหนึ่งนะครับ นี่นะครับ เข้าไปแก้ตัว เอกสารสิทธิ์นะครับ ประเภทเอกสารสิทธิ์ ตัวนี้ ประเภทเอกสารสิทธิ์ ประเภทเอกสารสิทธิ์ เอกสารสิทธิ์นะครับนี่ครับเมื่อกี้ผมใส่ไปในช่องของอำเภอก็เลยมาต้องมาเปลี่ยนตรงนี้นะครับ แล้วก็เซฟไป โอเคเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เรามาทำการ อัพลงเลยนะครับ คือเราเปิดข้อมูลเข้าไปก่อนนะครับ เปิด เราไปตั้งไว้ที่ทะเบียนทรัพย์สินนะครับนี่รอไว้ตั้งแบบนี้รอไว้นะครับ โอเคนะครับ เสร็จแล้วครับตอนนี้เรามาเปิดนะครับ มาเปิดในโปรแกรมเลยนะครับรันเลยนะครับ มันจะทำงานทันทีเลยนะครับ โอเครัน